สวัสดีครับ ผมจะมาบอกว่าคลิปนี้แม่งดองไปเกือบจะเดือนและคลิปนี้ลงก็ไปเป็นเดือนกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นใน map อาจจะดูกากไปนิดหนึ่ง เพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้อัปเดตถึงตอนนี้ก็ไปกันเลย ขอกราบอนุโมทนาผู้ซึ่งทรงชมวิดีโอนี้ทุกท่าน ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกด like กด sub ไปเราไปเริ่มดูกันเลย วันนี้เราจะมาเล่น map ผมจะเอาชนะ map นี้ให้ได้100 ครั้งบอกเลยว่าง่ายจัด มาไม่ต้องพูดมากเรามาเริ่มกันเลย
โอ้ว้าวนั่นมันทองหรอ ว้าว
มันเป็นสิ่งที่พิศวงมากว้าวเป็นไปได้ไงเนี่ย เย้ผมรวยแล้วผมมีตั้ง 2,394 บาทแน่โอเคเรามาถึงร้านค้าแล้ว เรามาซื้อถ่านกัน เมื่อกี้ถ่านเกลือ เรามาถึงร้านปืนแล้ว เรามาซื้อปืนกัน ใส่ถ่านแล้ว โอ้นั่นไงเรามาเจอบ้านแล้ว เราออกมาเพียงแค่100 กว่าเมตรเอง ลงไปสำรวจบ้านกัน มาถึงแล้วไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย กลับไปที่รถไฟดีกว่า นั่นไงเราถึงบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วลงไปสำรวจกัน โอ้มีซอมบี้ต้อนรับเราด้วย ในบ้านก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิม โอ้นั่นไงเราเพิ่งเห็นทอช
Oh my God!
เอามาแล้วก็ต่อกับรถไฟ เก็บของมาจากบ้านแล้ว เอามาไว้ที่รถไฟต่อ นั่นไงเราถึงบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วลงไปสำรวจกัน โอ้ว้าวบ้านหลังนี้มีซอมบี้อีกแล้ว โอ้ว้าวเมื่อกี้มีซอมบี้กระโดดด้วย ตัวที่สอง ตัวที่สามฆ่าทุกตัวเสร็จแล้วก็เก็บของ โอเคตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว ต้องรีบกลับรถไฟ ก่อนกลับรถไฟขอเก็บของแป๊บหนึ่ง โอเคผมมาถึงรถไฟแล้วขอจัดของแป๊บหนึ่ง นั่นไงเราถึงบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วลงไปสำรวจกัน ซวยและกูหมาป่ามา นี่กูชักปืนไรเฟิลที่พ่อให้กูมาประมาณ 2,000 ล้าน5แสนปีก่อนบอกได้เลยว่า
ผมขี้โม้ไปงั้นแหละ
เดี๋ยวขอจัดการหมาป่าก่อยแป๊บหนึ่ง
ขอเซ็ตหย่อสูตร
ไอเหี้ยหมาป่ามาอีกตัวหนึ่งชิบหายละ ไอสัตว์เอ้ยแม่งมาอย่างไวไปแล้วครับสำหรับใครอยาก add เพื่อนก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เลยกด like กด sub เพื่อให้เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปอาจจะสั้นนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบาย